ป่าลึกทางเหนือของหมู่บ้านปางไผ่ ขึ้นชื่อว่าอุดมด้วยสัตว์ป่านานาชนิด แต่ก็เต็มไปด้วยความลี้ลับที่ผู้คนไม่กล้าเอ่ยถึง หนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของเสือสมิง สัตว์ร้ายครึ่งเสือครึ่งคนที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน มันไม่ได้ล่าเพียงด้วยกำลัง หากแต่ใช้เหลี่ยมเล่ห์หลอกล่อเหยื่อให้ตกใจ หลงกล และเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง หลายเดือนที่ผ่านมา หมู่บ้านปางไผ่เผชิญความสูญเสียอย่างต่อเนื่อง ทั้งวัวที่หายไป คนงานป่าที่ไม่กลับบ้าน และเสียงลึกลับที่เรียกชื่อคนกลางดึกจนหลายครอบครัวแตกสลาย ความหวาดกลัวแพร่กระจายไปทั่วทุกเรือน ชาวบ้านเชื่อว่าผู้ก่อเรื่องทั้งหมดคือเสือสมิงตนหนึ่งที่เร้นกายในป่าลึก ในยามที่ความสิ้นหวังเกาะกินหัวใจ ผู้ใหญ่บ้านจึงเชิญพรานแก้ว ผู้มากประสบการณ์ด้านการล่าสัตว์และการอ่านร่องรอยป่า เขาคือคนเดียวที่กล้าประกาศจะหักเหลี่ยมสมิง และปิดตำนานโหดร้ายนี้ให้สิ้นลง